ข้าวก่ำค่ะ
ขนมจีนเอาไปทำยังไงลูก
พูดให้เต็มที่ในความรู้สึกของเชฟเองนะ
ทำตั้งแต่แรก
ไม่ว่าจะเป็นการทำขนมจีนทอดจากข้าวอะไรก็แล้วแต่ทอดแล้วยังไง สูตรนี้เป็นสูตรยังไงอ่ะอธิบายให้พวกเราฟังครับ
ขนมจีนเวลาทำ นำแป้งมาโม่เสร็จแล้วนำ แป้ง
อันนี้อะไรคะ
ข้าวก่ำครับ เอามาผสมกันจากนั้นเอาไป โรยครับ
Speak louder, please. <laughs> ขนมจีนภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรลูก Noodles เรียกว่าอะไรลูก
Noodles
Noodles เนี่ยเก่งมากเลยเชฟเนี่ย
ก็สรุปแล้วว่าเมื่อกี้น้อง เชฟเขาบอกว่าขนมจีนเนี่ยทำจากข้าวก่ำนะฮะทำเป็นขนมจีนเสร็จแล้วไปทอดใช่ไหมครับ นะฮะโอเค
เอาช็อกโกแลตทำไงลูก
เอา ช็อกโกแลต หลายๆสูตรมาผสมกันให้
เยี่ยมเลย
ข้นกันครับ
แล้วก็สูตรลับอีกด้วย
มีสูตรใส่กระเป๋าไว้ไหม
เอาลูกไปลูกขนมจีนยายหม่อมเนี่ยอร่อยที่สุดในประเทศไทยเลย
อันนี้สีอะไรคะ เป็นยังไงลูก
นี่สีอะไรคะเนี่ย
อันนี้แครอทครับ
เอาทำยังไงครับ
นำแครอทมาปั่นเสร็จแล้วคั้นจากน้ำ แล้วก็มาผสมกับแป้งขนมจีนครับ